ไม่คุ้นนี่ไงโรงเรียนต้นกล้าแห่งปัญญา
อืม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามข้อมูลกันหน่อยแล้วกัน
ไปค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ ติดต่อว่าไงครับ
สวัสดีครับ อ๋อจะติดต่อมาสอบถามข้อมูลจะพาลูกมาสมัครเรียนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตแลกบัตรก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เหลือสองคนนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบมาติดต่อได้อะไรคะ
อ่าอยากจะอ่านี่ก็สมัครเนี่ยแต่อยากรู้ว่าที่นี่มีการเรียนการสอนไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญได้
น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะกับการจัดการเรียนการสอนที่นี่
อืมแต่เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนได้ไหมครับว่า จะพาลูกมาสมัครแต่เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินดูบรรยากาศโรงเรียนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้อาว่าหนูต้องไปซื้อลูกปิงปองใหม่แล้วแหละ หลุมมันทั้งเล็กทั้งลึกขนาดเนี้ยเอาลูกปิงปองขึ้นมาไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรหรอก เมื่อเราเติมน้ำลงไปลูกปิงปองก็จะลอยขึ้นมา เพราะความหนาแน่นของลูกปิงปองน้อยกว่าน้ำครับ
เด็กๆเขาเก่งกันจังเลยนะคะ
อืม แต่มาโรงเรียนนะเอาแต่เล่นสนุกอะแล้วมันจะไปพูดคุยสื่อสารกับใครเขาได้
Good morning, teacher.
Good morning, grade fours. How are you?
I'm fine, thank you. May I help you carry this up?
Yes, please. Yes, sure. May you please carry the book as well as the box? May
Yes, sir.
Perfect. Amazing. There you go. There you go. Perfect. Thank you so much. Let's take them to my office.
Okay.
Perfect.
เด็กๆเขาน่ารักแล้วก็ยังมีน้ำใจแถมยังสปีกอังกฤษเก่งด้วยนะคะเนี่ย
อืมไม่เถียง แต่มาโรงเรียนเอาแต่เล่นทำกิจกรรมแล้วมันจะสู้จดจำเนื้อหาแบบที่เขาท่องจำกันได้เหรอ
เดี๋ยวเรามาดื่มนมกันเถอะ นมหนึ่งกล่องเราจะแบ่งกันยังไงแล้วจะได้คนละกี่แก้วล่ะ
นมกล่องมีหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งพันมิลลิลิตร แก้วเรามีปริมาณแปดออนซ์เท่ากับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็จะเทได้สี่แก้ว เรามีสองคนก็แบ่งคนละสองแก้วไงล่ะ
เออจริงด้วย
เด็กเขาก็จำเก่งจำแม่นกันเหมือนกันนะคะเนี่ย
อืม แต่จะมาจัดให้เป็นกิจกรรมให้มันยุ่งยากทำไม ท่องจำเหมือนเดิมมันก็ได้ไม่ต่างกันหรอก
คะ คุณ ถ้าคุณไม่ชอบที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันก็ได้นะคะ
ไป
หึไปดูที่อื่นเหรอคะ
ไปสมัครกันเลย